เจ็ด ทุติยวิสาขาสูตร ว่าด้วยนางวิสาขาสูตรที่สอง สี่สิบเจ็ด สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ปราสาทของนางวิสาขามิคาลมาตา ในบุพาราม เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น นางวิสาขามิคาลมาตา นั่งณที่สมควร พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสดังนี้ว่า วิสาขา มาตุคามประกอบได้ธรรมแปดประการนี้ หลังจากตายแล้วย่อมไปเกิดร่วมกับเทวดาเหล่า มนาปกายิกา ธรรมแปดประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง มารดาบิดาผู้ปรารถนาประโยชน์ หวังเกื้อกูลอนุเคราะห์ด้วยความเอ็นดู ยกเธอให้สามีใด เธอต้องตื่นก่อนนอนทีหลังสามีนั้น คอยรับใช้ ปฏิบัติให้เป็นที่พอใจเขา พูดคำไพเราะต่อเขา ถึงแปด เธอเป็นผู้มีจาคะ คือมีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาคะอันสละแล้ว มีฝ่ามือชุ่ม ยินดีในการสละ ควรแก่การขอยินดีในการแจกทานอยู่ครองเรือน วิสาขามาตุคามประกอบด้วยธรรมแปดประการนี้แล หลังจากตายแล้วย่อมไปเกิดร่วมกับเทวดาเหล่ามนาปกายิกา สตรีผู้เป็นบัณฑิต ย่อมไม่ดูหมิ่นสามี ผู้มีความเพียรขวนขวายเป็นนิจ เลี้ยงตนเองทุกเมื่อ ผู้ให้สิ่งที่ต้องการได้ทุกอย่าง ไม่ทำให้สามีขุ่นเคืองด้วยการแสดงความหึงหวง ยกย่องทุกคนที่สามีเคารพ เป็นคนขยัน ไม่เกียจคร้าน สงเคราะห์คนข้างเคียงของสามี ปฏิบัติถูกใจสามี รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ สตรีผู้ยังประพฤติตามใจสามีอยู่อย่างนี้ จะเข้าถึงความเป็นเทวดาเหล่ามนาปกายิกา ทุติยวิสาขาสูตรที่เจ็ดจบ